จบปัญหาซ้ำซากมากขั้นตอนในงานออกแบบโครงสร้างด้วย ProtaStructure ในขั้นตอนการออกแบบโครงสร้างคุณยังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เหนื่อยกับการทำ Drawing ที่มากกว่า 50% ของงาน เสียเวลาไปกับการทำ Detailing แต่ข้อมูลก็ยังพลาดแล้วพลาดอีก ยังต้องนั่งทำตัวเลขใส่สูตรใน Excel เพื่อคำนวณมยผ.อยู่หรือเปล่า วันนี้ ProtaStructure พร้อมช่วยคุณไม่ต้องเหนื่อยและเสียเวลาในการทำงานออกแบบโครงสร้างอีกต่อไป Prota มีดียังไง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
เปรียวพิวรี่ค่ะ แน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเปรียวจะพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสกับความสะดวกสบายในการทำงานออกแบบโครงสร้าง แล้ววันนี้เปรียวไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เปรียวอยู่กับคนที่อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน ขอต้อนรับพี่บอลค่ะ
บอลกิติพงศ์ครับ เป็น Technical Support ของตัวซอฟต์แวร์ Prota ครับ แล้วก็เป็นวิศวกรโครงสร้างคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ฮะ ค่ะต้องถามแบบนี้ค่ะ ในฐานะที่พี่บอลอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน มีประสบการณ์ในด้านนี้แบบว่าโดยเฉพาะเลย ในการทำงานออกแบบโครงสร้างค่ะ
ครับ
ปัญหาหลักๆ เลยที่เราจะเจอในการทำงานด้านนี้จะเป็นปัญหาด้านไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นตั้งแต่การใช้งานซอฟต์แวร์เลยครับที่ปกติเราใช้งานค่อนข้างยุ่งยากนะครับซอฟต์แวร์เนี่ยเข้าใจยาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการสร้างโมเดลนะครับแล้วก็การใส่
ค่ะ
load อะไรต่างๆที่ค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้มีการ ตั้งค่า default โปรแกรมที่
อืม
ดีพอสมควรให้กับ user ครับผม
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะพี่บอล
จริงๆก็เรียกว่ายังไม่มีดีกว่าครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่การทำงานการใช้งานโดยตรงเลยจะไม่ได้สนใจพวก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
user interface อะไรมากมายครับผม
ค่ะ อืมแต่เห็นบอกว่าตัว Prota เนี่ยจะได้เข้ามามีส่วนช่วยกับเราด้วย
ใช่ครับ
จะเข้ามีส่วนช่วยในส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วจะเข้ามาช่วยในทุกๆส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ที่เข้าใจง่ายนะครับมีการตั้งค่า
ค่ะ ค่ะ
default โปรแกรมอะไรต่างๆให้
อือฮึ
user เนี่ยเข้าใจง่าย
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการสร้างโมเดลเริ่มตั้งแต่การสร้างโมเดลเลยนะครับที่เรียบเรียงชุดคำสั่งเนี่ยเอาไว้ให้เราใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็จะสามารถขึ้นโมเดลได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็การใส่
ค่ะ
load ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น load ในด้านแนวดิ่งแล้วก็ load ด้านข้างอาคารอะไรแบบนี้
อืม
ที่เข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือขั้นตอนของการทำ
ค่ะ
drawing นะครับการทำ
อืมค่ะ
detailing ต่างๆ ตัวนี้ก็มีปัญหามากเหมือนกัน เพราะว่าเวลาในการทำงานส่วนใหญ่เนี่ยจะหมดไปกับการทำ detailing การทำ drawing ซะมากกว่านะครับ
ค่ะ อืมเป็นส่วนใหญ่เลย
ใช่ส่วนใหญ่เลย ซึ่ง Prota ก็จะเข้ามาช่วยตรงจุดๆนี้ด้วย
ค่ะ อือฮึเราจะเห็นเลยว่า Prota เนี่ยเข้ามาช่วยในหลายส่วนมากๆแต่อยากรู้แบบนี้ค่ะพี่บอลว่ามันมีส่วนไหนที่
ครับ
Prota เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วเรารู้สึกว่าสามารถตอบโจทย์การทำงานของเราได้แบบดีที่สุดบ้างคะ
ก็ ตัวแรกเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวมยผ
ค่ะ อือฮึ
ที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาวิศวกรนะครับจะใช้งานมยผเพื่อจะใส่แรงต่างๆเข้าไปที่ตัวอาคารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ การสร้าง Spreadsheet ขึ้นมานะครับสร้าง
ค่ะ
Excel ขึ้นมาการเข้าไปกรอก
อือฮึ
load อะไรต่างๆขึ้นมานะครับ การไปเปิดเอกสารมยผซึ่งมีเป็นร้อยๆหน้าเลย
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับมีเป็นร้อยๆหน้าเลย แล้วเอาค่าที่ได้เนี่ยเอาใส่เข้ามาที่ตัว
ค่ะ
Excel
อือฮึค่ะ
แต่อันนั้นยังไม่ส่วนที่ยากที่สุดนะครับส่วนที่ยากที่สุดยังคือการที่เอาค่าจาก
อือฮึ
Excel เนี่ยกลับเข้าไปที่ตัวโมเดลของเรา
อืม โอ้โฮ
กลับเข้าไปที่ตัวโปรแกรมอีกทีหนึ่งอันนี้คือส่วนที่ยากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
บางคนทำ Excel เนี่ยทำง่ายนะครับแต่ว่าเอาใส่เข้าไปที่ตัวโปรแกรมเนี่ยใส่ไม่เป็น
อืม
ไม่รู้ทำยังไงแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Prota เนี่ยเขาช่วยในจุดนั้น เขายกเอามยผไว้ที่ตัวโปรแกรมเลย
อือฮึ โอ้โฮเรียกว่าแบบอยู่ในโปรแกรมของเราเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว
นะครับ ใช่ ถูกต้องนะครับอย่างอันนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวแรงแผ่นดินไหว เราก็สามารถเลือกจังหวัดนะครับ เลือกพื้นที่ที่เราจะออกแบบได้เลย
ค่ะ อือฮึค่ะ
ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะกำหนดค่าต่างๆ ให้เราเองนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปเปิดเอกสารมยผเลยสักหน้าเดียวก็ยังได้
อาจาก100หน้านี่คือเราก็ไม่จำเป็นต้องดูอีกต่อไป
ใช่ เพราะว่าตัว Prota เนี่ยจะช่วยตรวจสอบความถูกต้องให้ด้วย
ค่ะ อืมโอเค
นะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
ค่ะ
บางทีถ้าเราสร้าง Excel ขึ้นมาเนี่ย เราลืมว่าเราจะตรวจสอบความถูกต้องยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาช่วยเราได้
อือฮึค่ะ
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ในส่วนของตัว Drawing
อืม Drawing นี่ก็ถือว่าเข้ามาช่วยเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ เข้ามาช่วยเยอะมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ย เวลาส่วนใหญ่มันจะหมดไปกับการทำงาน Drawing นะครับเกินกว่า
ค่ะ
50%เลยนะครับ
อือฮึ
อย่างยกตัวอย่างเลย อย่างโปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่างพวกอาคารขนาดใหญ่นะครับ พวกสนามบินอะไรพวกนี้
อืมค่ะพวก Terminal
เขาทำ ใช่เขาทำ Drawing กันเนี่ยเขาทำกันเป็นเดือน หรือบางทีเป็นปี
ค่ะ โอ้โฮถึงขนาดเป็นปีเลย
นะครับ ใช่หลายเดือนเลยบางทีเป็นปีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า Prota เนี่ยเขาสามารถช่วย Auto Generate ทั้งหมดได้เลยนะครับ
อือฮึค่ะ
มี use case จริงที่เกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ อย่าง Terminal ที่อิสตันบูล
อะฮะค่ะ
ประเทศตุรกีนะครับ อันนี้เขาสามารถทำงานทั้งงานออกแบบแล้วก็งาน Drawing จบได้ในเวลาเพียง 3 เดือน
โอ้โฮจาก หลายๆเดือนถึงเกือบปี
ปกติเป็นปี 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยเขาจบได้ภายใน3 เดือน
โอ้โฮเรียกว่าลดได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ลดได้เยอะมากๆเลย
อืม ค่ะเราก็จะเห็นว่าเรื่องของตัว Prota นะคะก็เข้ามาช่วยมากๆในเรื่องของการลดเวลาการทำงานและที่สำคัญเลยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานในเรื่องของมยผแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
Drawing ได้แบบสะดวกมากขึ้น
ครับ
เรียกว่าเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำงานเองทั้งหมดไหมคะเหมือนกับว่ามี Prota มาเป็นตัวช่วย
ใช่ครับ เรามี Prota เป็นตัวช่วย
ค่ะแล้วอย่างนี้คือนอกจากในเรื่องของการลดระยะเวลาการทำงานแล้วในเรื่องของการลดต้นทุนตัว
ครับ
Prota เนี่ยได้เข้ามาช่วยยังไงบ้างไหมคะ
ในเรื่องของการลดต้นทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน ตัว Prota เนี่ยเขาจะมีโมดูลที่ในการช่วยในการทำ Drawing นะครับซึ่งตัวโมดูลตัวนี้เขาจะช่วยในการตัด
ค่ะ
bar cut list
อือฮึ
ทำ bar schedule ให้เราด้วย
อาค่ะ
bar cut list คืออะไร ก็คือเขาจะทำเหล็กเป็นเส้นให้เราเลยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถส่งตาราง bar cut ตัวนี้ไปให้โรงงานได้เลย
อืม อะฮะ
แล้วก็ให้โรงงานตัดเหล็กเป็นชิ้นๆๆส่งมาให้หน้างานประกอบ
ค่ะ อา
ถามว่ามีประโยชน์ตรงไหน มีประโยชน์ตรงที่หน้างานไม่ต้องเหลือเศษ
อาค่ะ
เราไม่ต้องสั่งเหล็กท่อนเต็มมาแล้วก็ตัดให้เหลือเศษเหลือเศษเหลือเศษ
ค่ะ
บางทีเศษเนี่ยกองเป็นภูเขาไอ้พวกนี้เงินทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วยิ่งช่วงนี้เหล็กราคาขึ้นราคาแพงด้วยนะครับ
อือฮึค่ะ
save cost ตรงนี้ได้ก็บางทีนี่ก็เหลือกำไรเยอะขึ้นเยอะเลย
อืมเหมือนกับว่าเป็นการวางแผนการตัดมาให้เลย
นะครับ ใช่เขาทำตัวนี้มาให้เลย แล้วก็ยังไม่รวมถึง
ค่ะ
โปรแกรมออกแบบนะครับ บางบริษัทเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ใช้ทั้งตัวโปรแกรมที่วิเคราะห์โครงสร้างตัวที่ช่วยทำ
ค่ะ
Drawing นะครับตัวที่ทำ
อือฮึ
Connection ต่างๆต้องใช้โปรแกรมลิขสิทธิ์หลาย
ค่ะ
ๆ ตัวเลย
อืม
ซึ่ง Prota เนี่ยรวมทั้งหมดไว้ให้ในตัวซอฟต์แวร์เดียวแล้ว
ค่ะโอ้โหก็เรียกว่าทั้งในเรื่องของการลดระยะเวลาการทำงานแล้วเนี่ยคือในเรื่องของการที่จะลดต้นทุนเนี่ยก็ตอบโจทย์ด้วยเหมือนกันเราจะเห็นเลยนะคะว่าการทำงาน
ครับ
100% ของขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยตัว Prota เนี่ยเข้ามาช่วยถึง 90% เลยนะคะเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะจบงานออกแบบโครงสร้างได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะต้องถามพี่บอลแบบนี้ค่ะในเรื่องของการใช้งานบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราซื้อ Prota มาเนี่ยในเรื่องของการใช้งานมันยากขนาดไหนคะเราสามารถใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว learning curve ของ Prota เนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเขาวางตัว
อือฮึ
UX UI ไว้ดีมากนะครับเขาวาง
ค่ะ
user interface ไว้ดีมาก เพราะงั้นขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันจะเป็นระบบของมันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ยังไม่รวมถึงที่ว่าทางตัวบริษัท AppliCAD นะครับมีการจัด
อืม
training อะไรต่างๆ ให้
ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับทำให้ระยะเวลาในการเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างน้อย
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีคนที่คอยช่วยเหลือคอยตอบคำถามให้ด้วยตลอดเวลาเลย
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมของเราสนใจที่อยากทดลองใช้ต้องทำยังไงบ้างคะพี่บอล
ครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท AppliCAD ได้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยประสานงานให้
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องถือว่าขอบคุณพี่บอลมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของตัวช่วยนะคะที่มันทำให้เราทำงานด้านการออกแบบโครงสร้างได้แบบง่ายยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม
ค่ะวันนี้ก็เรียกว่าครบเลยนะคะกับการจบปัญหาที่พาให้งานล่าช้าด้วย Prota Structure ซอฟต์แวร์ออกแบบโครงสร้างที่ทำงานได้แม่นยำเสร็จไวจบงานได้ในตัวเดียวไม่ต้องเสียเวลาในการทำ Drawing และ Detailing แถมยังมีมาตรฐานมยผ.ของไทยที่ทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 0970321814 และติดตามไปทุกช่องทางของ AppliCAD เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ